สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนนี่บิยอนจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดสระปทุม หรือว่าวัดปทุมวนารามนั่นเองนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวัดใจกลางเมืองระหว่าง Siam Paragon แล้วก็ centralworld เลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นที่มาของคำว่าวัดป่ากลางกรุงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมด้านในโบสถ์กันนะคะ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญมาจากประเทศลาวค่ะ นามว่าพระไสยนะคะ พระพุทธรูปปานมางวิชัยนะคะ ที่เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ด้านการขอฝนนะคะ ชมโบสถ์กันเสร็จแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายออกมานะคะ เราก็จะเห็นเป็นกุฏิไม้หลังสีเขียวค่ะทุกคน กุฏิไม้หลังนี้นะคะ พระอาจารย์มั่นภูริสุทโธท่านเคยมาจำพรรษานะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริสุทโธ ด้านในก็จะบรรจุพระธาตุของหลวงปู่นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆค่ะ ที่หลวงปู่เคยมาจำพรรษานะคะ ถัดมาจากพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นนะคะ ทุกคนก็จะมาถึงด้านในสวนป่าศรัทธาธรรมนั่นเอง เรียกได้ว่าเงียบสงบร่มเย็นและก็สะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นศาลาศรัทธาธรรมค่ะ ซึ่งได้สร้างถวายรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นสถานที่ทำวัดเย็นนั่งสมาธินะคะ ของพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมค่ะ แล้วก็นี่พนักงานต้อนรับของเรานะจ๊ะ พนักงานต้อนรับของเรานั่นเองจ้า ฝั่งซ้ายมือจะมีเป็นพระธาตุนะคะ พระสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียค่ะ ด้านขวาจะเป็นพระพุทธรูปซึ่งนามว่าพระเสริมนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น ต้นนางรังนะคะ รัชกาลที่ 9 ได้ทรงปลูกไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ต้นจันทน์นะคะ นี่ก็ต้นตะเคียนทองนะคะทุกคน เดินวนมาอีกด้านก็จะเจอกับเสาอโศกนะคะ มาต่อกันด้วยด้านในเลยค่ะ จะเป็นสวนป่าศรัทธาธรรมนะคะ จะเห็นทางเดิน ยาวเลยค่ะ เป็นทางเดินจงกรมนะคะ มีพืชพันธุ์ไม้ที่ร่มรื่นนะคะ เข้ามาด้านในจะรู้สึกได้เลยว่าเย็นสบายมาก แล้วก็สงบมากค่ะ จะมีแท่นหินนะคะ ไว้สำหรับนั่งสมาธิด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นศาลาจำลองไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีรูปของหลวงปู่มั่นนะคะ ซึ่งเจนนี่จะชอบมานั่งสมาธิตรงนี้มากๆนะคะ รู้สึกว่ามีความสงบแล้วก็นั่งสมาธิได้นานมากเลยค่ะ สถานที่ด้านในสวนสะอาดมากเลยนะคะ แล้วก็ร่มรื่นสงบ มากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการที่จะนั่งสมาธิฝึกสมาธินะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะหนีความวุ่นวายมาสักแป๊บที่นี่เลย เปิดทุกวันค่ะ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยภาพน้องเหมียวน่ารักน่ารักเลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ